ไม่หล่อ
หกนิด
จะถึง
อันตรายนะครับเพราะว่า
อ่าเราก็มาร่วมกันสนุกสนานเช้าเราทำบุญที่ส่วนกุศลให้
ไปแล้ว
เพื่อนๆในยากาศได้ครับ
เราเราอย่าไปพูดที่แทนตัวเองนะ วันนี้ต้องเล่นให้สนุกสนานนะครับ
อ้าวกองเชียร์เชียร์ให้อ่า
สำหรับลูกๆหลานๆที่ลงไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตายายเนี่ยก็ให้เล่นปกตินะครับปกติหมายความว่าไม่ใช่โอ้โหใส่เอาใส่เอานะครับก็เล่น นะครับเล่นเล่นให้สนุกสนาน พ่อคุณแม่นะครับ
วันนี้วันนี้ถ้าใครยิงประตูได้เสียหนึ่งกลม นะ ใครยิงเข้าเสียหนึ่งกลมเสียหนึ่งกลมอ่าใครเสียยิงได้เสียหนึ่งกลมโอ้วันนี้เรา
ที่ประตูสั่งมาบอกว่าถ้ายิงเข้า
เสียหนึ่งกลมหนึ่งกลมอ่า อ่า กี่นาทีกี่นาทีกี่นาทีจดด้วยนะครับใครยิงเข้า เสียหนึ่งกลม ไหนเอาวันนี้
เราก็ให้
บันทึกไว้ว่าใครยิงประตูเข้าเสียหนึ่งกลม
ดู
หนึ่งตนนะครับ
อ่าโอเคไหมโอเคไหมครับโอเคไหมนักกีฬาโอ้โห
โอเคยังโอเค โอเคแล้วยัง
ขอขออนุญาตนิดนึงครับนักกีฬาทั้งสองทีมถ้าใครใส่นาฬิกาแหวนหรือเดินสอดครับเพื่อเป็นอันตรายแก่ตัวเองและกับกับ ผู้เล่นอีกทีมนะครับ ขอขอนาฬิกาครับฝากไว้กับเจ้าบ้านนะครับผมไม่ได้ฝาก นาฬิกาครับนาฬิกาใครใส่นาฬิกาขออนุญาต
ครับ มีเพื่อนๆเรานะครับบอกว่าช่วยทอดกับข้างนอกข้างนอก
แหวนแหวนไม่เท่าไหร่ครับ
ให้ให้เขา หาภาชนะไปใส่แล้วมันได้กินได้
อะไรครับ
เอาวอร์มวอร์มเสร็จแล้วเอาวอร์มเสร็จแล้วก็ เอาเชิญนักกีฬา ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว มันจะเข้าแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เราถ้าเราถ้ามันเข้าเราก็ตีหลัวไปเลย
ก็แจ้งเลย
เออหลุยไปเลยหลุยไปเลยเออ
เอาเชิญเชิญ
นักกีฬามาจากประเทศไหนเนี่ยไม่ใส่เกิบเนี่ยฮะ
สองสี่
อยากแข่งบอลลูนเปล่าไม่ใส่เกิบโอ้โห
เชิญเชิญสิบเก้าครับ
นักกีฬา
สี่วิ่งลูก
เราเราวันนี้ในทีมเราสอง นักกีฬาสองประเภท เยาวชน สองผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
สามอาวุโส
คือคือจริงๆแล้ว
อ๋อ
แพ้แก่
พูด
พูด
เขารู้นะว่าอาวุโส
คือคือ
เออ พี่ยอดพี่ยอดจะไปจะไปเสียใจกันหลังนับนะครับ อ๋อชอบสี่ใช่ไหมเนี่ยชอบสี่ใช่ไหม
ไม่ คุณเขียนครับ ไม่ใส่รองเท้าเล่นเนี่ยมันมันสมศักดิ์ศรีกับสนามก็ไหมเนี่ย
ครับรอเนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวครับรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เสียสนามเลยเนี่ย
ครับ น้องๆเราเห็นกล้องไม่ได้ครับน้องๆเราเห็นกล้องไม่ได้เห็นก็เห็นวิ่งเข้าใส่ทันทีครับ โอ้โหวันนี้สนุกสนานครับสนุกสนานนะฮะนักกีฬาลองไว้ก่อนครับ วันนี้นักกีฬาครับไม่มียามงยานุ่งยาหมอนครับมีการแพ้แต่ ชิ้นละห้าร้อยครับ วันนี้นะครับสนับสนุนจากสนามครับท่านผม อยากชนะราชยังสนุกสนานครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนังนะครับที่มาผสมเสียง
ประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่ห้า ตุลา ทุ่งพระตะวันนะครับ ดอนบอกว่า เชิญทุกท่านนะครับ ห้ามไม่ไป ห้ามไม่ไปคือไม่ไปต้องใช่วันที่ห้ากันยายนนะครับ
ครับรู้ไหมครับว่า
ตอนแรกนึกว่าทางนี้ย้อนแสง ทางนู้นไม่ได้เลยพี่
การนะครับ ไม่ไม่ที่ไหนต้องการ
เยี่ยมเก้า
สองประตูต่อศูนย์ ลูกเกมที่อยู่ พร้อม เรื่องสอง ใจฟ้าได้ลูกบอลมาเสมอ
ร้อยหนึ่ง
ได้ลูก
นะ
บอลได้ เอาให้ลูกซ้ายซ้ายเพื่อกับ ซ้ายอยู่ ซ้ายอยู่ ซ้ายต่อเนื่องมาแล้วครับ โอ้โหโอเจลูกนี้
ซียังไง
เอาโอซีโต้กลับแล้วครับ
เอาเลยให้ลูก
โอซีมองมาแล้วตัดหลังลูกนี้เป็นกระชากของตะเกียงยังไงยังไงยังไงโอ้โหไม่ทันครับโอ้โห
อุ้ย
สอง สองเลยครับไฟฟ้าไฟฟ้าของอยู่บอลได้ ต่อซ้าย ลูกต่อโปรเจกต์โปรเจกต์จังหวะเดียวไม่โอเคแล้วครับโต้กลับแล้วครับโอ้โห สามเป็นทีต่อได้ครับเบอร์แปดของไฟฟ้าครับ
โอ้ย
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ที่ขึ้นมาไม่รู้ เบอร์สี่ บอลออกไปแล้ว เอาใหม่ลูกเอาใหม่ เบอร์แปดไฟฟ้า ส่งต่อให้เบอร์ ออกมา โปรเจกต์โปรเจกต์ บอลจังหวะซัดด้วยซ้ายตัดตัด และผ่านเบอร์สี่ให้กับเบอร์ เบอร์
สองเก้าลูกทีเดียว
ขวาครับโต้กลับมาแล้วซ้ายมาอีกแล้วประตูเรายังไง
อืม
เสาสอง เบอร์หมายเลขสาม ของอาจารย์สองนะครับ
ไฟฟ้านำอยู่นะครับสองศูนย์
เกมยังสู้ได้นะครับสูสีนะครับ สูสีนะครับ ฟุตบอลไม่ขาดนะครับ เบอร์สี่เกมใหม่ให้เบอร์สี่นะครับเซนเตอร์คนสุดท้าย ถ่ายบอลทางขวาให้เบอร์แปด
อย่าให้ผ่านนะลูก
ตีประคองอยู่โอซีนี่มีตัวนี้แล้วเข้าไปแล้วครับไปแล้วเล่นเร็วแล้วฮารี่มันวิ่งแล้วหน้าประตูแล้วฮารี่พลิกได้ไหมพลิกได้ไหม โอ้โห บอลเกาะหลังเลยครับ เครื่องยังไม่ร้อนครับมาที่ครับ มาดูตั้งเตะครับเตะเตะ
พีเคของ พี เค ยังขาดอยู่ต่อบอลแน่นอน
ตัดโตมาติดโปรเจกต์เอา บอลละ
ไม่ค่อยต่อบอล
เราใหม่ ไฟฟ้าขึ้นมาให้ฝั่งซ้าย
ซีเลยอย่าเดินดิลูก
ต่อให้ฝั่งซ้ายหลุดไหมหลุดไหมไม่หลุดเดินต่อติดต่อให้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายหรือฝั่งเก้าฝั่งเก้าหลุดก็ข้ามมาแล้วแต่หลังนะครับไม่ทันนะครับเบอร์เก้าของไฟฟ้านะครับ
อื ม
ลูกนี้ เก้าตั้งเตะครับเตะตัวเองเลยนะครับ พีเคขึ้นมานะครับ ยังสู้ได้นะครับลูกเกมยังไม่เป็นรองนะครับ ขาดจังหวะที่ได้ยิงเท่านั้นนะครับลูกนี้หลุดไปถึงโชซีเอาละซ้ายโอ้โหเชลซีมอง
การเล่น
มองนี่ครับสปอร์ตไลท์ครับ
มันไม่จับบอลเลยนะ
ทีมใส่เขาสปอร์ตไลท์ครับไม่อยู่
ตอนนี้เด็กๆกำลัง
เอาใหม่ลูกมีโอกาสยิงแล้ว
แก้เกมอยู่นะครับ
ใกล้เคียง
พี เคนำเป็นรอง
<chuckles> หลังเหนื่อย
เดินแข่งกัน แก้เกม
ครับเบอร์สิบสี่ของใจฟ้าครับ
เออ ไป
มีพื้นที่เชลซียังไงโอ้โหใหญ่เจอใหญ่ลูกนี้ยังเจอยังเออทันไหมไม่ทัน ดันไหมลูกเอาเต็มที่ลูกดันไว้ดันไว้
ก้าวมาซ้อนดิลูก
แก่งของร่างกายไว้
โอ้เยี่ยม ติ
ยังไงถ่าย
ปื้มมันไปไหน
เบอร์เก้าโยกซ้ายออกซ้ายแล้วเจเจเอาอยู่
อ่า
เจเจเอาอยู่เอา ฟ้าบุกต่อครับ ครับ สี่ สองครึ่งนะครับอยู่ครับ มาทางซ้ายเชลซียังไง
ดีลูก
ทำใหญ่ทะเลาะกันนะครับเชลซีเบียดแข้งออกไปได้นะครับ ไฟฟ้าลูกเฮ้ยไหล
ปื้มที่โล่งๆ
โอ้ เอาละครับมาดิ ลูกนี้ซ้ายหรือเปล่าหลุดไหมจะได้ง้างไหม
อืม
ร้อยเมตรไม่ทันครับ
<chuckles> เบอร์แปดไม่ไหว
รอแค่โอกาสอย่างเดียว รอแค่โอกาสนะครับ ลูกลูกเกมนะครับ สองศูนย์ยังคงไปได้ครับ
ก้าวถอยลงมาก้าวไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นอย่าขึ้น
บอลมาอยู่ที่
เอออยู่ตรงนั้นแหละอย่าขึ้น
ฝั่งของใจฟ้าใจฟ้าถ่ายบอลมาขวาสุดเลยครับไปแล้วเบอร์สาม
ซีเร็ว ซีไปไหนวะน่ะ
เจ็กตามเบอร์เก้าเจ็กเบอร์เก้าเจ็ก
มา เบอร์สี่
ซีเร็วกว่านี้
บอลเบอร์สามของ
เพิ่มเพิ่มประกอบเบอร์ที่สามไว้เพิ่ม
ของใจฟ้าเชลซีกำลังเปิดมาตัวใหญ่โอ้โหตัวใหญ่
ดีลูกไป
เพิ่มประกอบตัวนี้ไว้เออ
เชลซีบอลออกมาไม่ไม่ออกไม่ออกไปต่อไปต่อไปแล้ว
ไปแล้วฮารี่ไปหลุดแล้วฮารี่แตะ
เติมด้วยลูกเร็ว
ฮารี่เล่นลุยโอ้โห
ตามลูกตาม
ไม่ผ่านเบอร์สี่ครับ
ๆเออไป
เอาละครับเชลซีเชลซีจิ้มต่อให้ปื้มปื้มแทงหนึ่งจังหวะปื้มปื้มแถมมาให้ฮารี่แล้วฮารี่โอ้
ไปแล้วสิ สวย
อุ้
โหกะจะคล้องรอด
ย
เราได้ลูกเราได้
ฮารี่รอดครับ เบอร์สี่ครับ
เออ ก้าวห้อยไว้ตัวหนึ่งลูกอย่าขึ้นสูง
เตอร์เขาดีเนาะ
อะไร
เตอร์เขาดี
ห้อยไว้ตัวหนึ่ง
เนาะ
เตอร์
อืม
เออ
เบอร์สี่ทุ่มนะครับ
เจกดูเบอร์เก้าดีๆนะเจก เวลาเขาลุกมาน่ะดูดีๆลูกขยับขยับ
นี่ฮารี่บังบังก่อนลูก
โอเคเราได้เออเขาได้อ่าโอเค
ตัวใหญ่ เบอร์สี่ตัวใหญ่มากดูเซนเตอร์ดีเบอร์สามของใจฟ้า
เข้าลูกเข้าบอลเร็วๆเข้าบอลเร็วๆอย่าช้าเข้าบอลเร็วๆ
ให้เบอร์สี่ บอลให้เบอร์สามของใจฟ้า
เออเข้าเร็วๆนั่นแหละใส่
ฟ้า
เออนั่นแหละ ดีเลยอย่างนั้นดีดี
ผมได้ยินครับถูกนี้มาแล้วครับ
ก้าวอยู่ตรงนั้นไม่ต้องขึ้นเกินเส้นกลางลูก
เกม บทบทบี้ขยี้แหลกนะครับตอนนี้
อยู่ตรงนั้น อ่าอยู่แถวนั้นแหละห้ามขึ้นสูง
นะครับ เบอร์สี่ทุ่มครับ
คนเขาเล่นเป็นลูกเราขึ้นสูงไม่ได้
ทุ่มมาโอ้โหเจ็บ
เฮ้ย
ตายหาเลยขึ้นสูง
สะกิดหนึ่งจังหวะ โปรเจกต์ว่า
ตัวลงเล่น
ไม่เป็นไร
ทุ่มไหม
แต่บอลที่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
เตะคิวบอลทุ่มไหม
เราลงไม่ทัน
ตัวใหญ่จริงเบอร์สี่ ครับ ดูครับนี่นี่
เจกดูเบอร์เก้าไว้เจกดูเบอร์เก้าข้างหลังเจก
บอลก่อนไปให้เชลซี
สีไม่ซ้อมด้วย
เก้าไป
สีเดียวลูก
เออก้าวซัดจังหวะเดียวบอลเข้าทางโปรเจกต์โปรเจกต์ตัดซ้ายตัดไปฮารี่ฮารี่ของอาจจะหลุดไม่ผ่านนะครับเชลซียังอยู่ที่เบอร์สิบสาม
สวยแล้วฮารี่สวยแล้วขึ้นไปช่วยฮารี่เร็ว อย่าหลุดลูกอย่าหลุดสวย
ฮารี่สกัดได้ไปเลยลูกเอ้าจิ้มสวย
มองเพื่อนลูกมองเพื่อน
ไม่ไม่ถึงฮารี่นะครับลูกนี้
อ่า เข้าเร็วๆเข้าบอลเร็วๆลูก
เบอร์สี่ของใจฟ้านะครับพาบอลทางซ้ายกลับมาไปเองนะครับยังไปเองอยู่ครับแรกมาที่เบอร์เก้ามองนะครับเอาละครับหลุดเดียวแล้วทันไม่ทันลูกโอ้โห
อย่าให้เขาเล่นง่ายเข้าเร็วๆ ก้าวลงมาเร็วๆนี่ก้าว เออ
กุญแจมอไซค์ด้วยลูก
ประตูยืนมองลูกแทนที่จะออกไปเรากับบอล
เออดีแล้วลูกดีแล้วเข้าบอลเร็วๆ
ยังยังสูสีอยู่ครับ
เข้าใจไหมอย่าปล่อยให้เขาเล่นง่ายเข้าบอลเร็วๆนั่นแหละพยายามเข้าบอลให้เร็ว
ประตูประตูเขาตกใจตื่นตก ตื่นตาตื่นใจตื่นตกเอ้ยอะไรอะไร
ถึงตัวเร็วๆ
ยังตื่นอยู่
จ้ะ
เขาเล่นง่ายนะเสร็จเลย
จีจี้เราตื่นอยู่
อย่าเล่นง่ายขยับซีขยับรับบอลซีขยับหาที่ว่าง
ไม่มีมีแค่นั้นเหรอพี่
เก้า
ขยับรับบอล
ไม่มีมีแค่นั้น
เออมา
มันที่เขาแจ้ง
ดี
ครับบอลอยู่ที่ปื้ม
มา
เริ่ม
ตัด
ตอนนี้ยัง
เอาบอล
ซ้าย
สองศูนย์นะครับ
ลงก่อนเล่นก่อน
ซีอยู่หลังเขาล่ะเข้าเร็ว
มีคลาสสีมันยังไม่ได้แจ้งสี
ดูตัวดีๆดูตัวดีๆอย่าหลุดอย่าหลุดสีใส่เออดี
บอลไปสิบสามของใจฟ้าใจฟ้าระบบจะหลบได้ไหมหลุดเชลซีไม่หลุดเพิ่มมาช่วยเชล
ฮัลโหลจ้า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 
ช่วย
ซี
ๆเฮ้ยอย่าเข้าข้าง
กันลูก
อยู่บอล
หลัง
ไปแล้ว
ไม่ฟาวครับ
ดีดี
ไม่ฟาวอาจารย์ปล่อยให้เล่นต่อนะครับเบอร์สิบสามไปแย่งบอลมาได้หลุดแล้วเปล่าแล้วแย่งหลุดหลุดหลุดหนึ่งหลุดสองหลุดที่
มาซีฉีกมาสิลูกอุ้ยสิ
สีใส่เลย
เชลซีเชลซี
โอ้ตรง
เออ
แลกบอลนะครับออกซ้ายเอาครับ
ประตูก็ไปออก
ช่วยฮารี่แล้วช่วยฮารี่
ฮารี่ลงกลับมาช่วยเกมรับฮารี่ของไปแล้วจิ้มจิ้มต่อให้เริ่มเอาแล้วลูกนี้โอ้โหมุมชน
สวยว่ะ โอ้ รีบขยันลงมาช่วยนี่เลย
ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปดิ
จับได้
ไปไหนกองหน้าครับโอ้กองหน้าลงมาช่วยหลัง
ผู้เล่นใจฟ้าเบอร์สี่
ตายแล้ว
ต่อมาที่ซ้าย
ไม่ทันแล้วลูกไม่ทันแล้ว
ทันทันไม่ทันทันไม่ทันโอ้ไม่ทันครับลูก
อ๋อจี๊ดมากเลยตัวน้อย
อืมเก่งแล้ว
ดีแล้ว
นี่
นะ
ดีแล้วพยายามเข้าบอล
เก้าปีแล้วเนี่ย
ต้องเล่นบอลระบบที่
เร็ว
นะ
ดีกว่า
ทันไม่ทัน
ๆอย่าให้เขาเล่นง่ายลูก
ไม่ได้แปลก
ต้องมาแก้เกมกัน
เข้าบอลเร็ว
รอ
สักพักแหละ
ๆช่วยกันช่วยกันไล่ แค่นั้นแหละ
ตั้งเตะขึ้นมา
ขยับหาที่ว่างสิที่ขยับหาที่ว่างดีๆลูกเราได้บอลอย่าไป
ก้าวตั้งเตะขึ้นมานะครับ
ครับ
ใกล้เขา
โอ้จะเป้าหมายของเซ
เอาบอลไว้เอาบอล
มาที่เซ
ซีเซ
ไว้ตาม
ซี่
ซีโอ้
ตามเลยสิอย่าหยุดตามเลยเนี่ย
ลูกนี้ ต่อ
ตามเนี่ยอย่าหยุด
ต่อ
เออไล่อย่างนั้นแหละอย่าหยุด
ว่า
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
หมดยี่สิบนาทีครับ
ใจฟ้านำ
สิบห้า
ไอโฟนสิบสาม
พี เค
ควอเตอร์แรกหมดแล้วครับ
อยู่สองประตู
สี
ไม่
ต่อศูนย์
ยี่สิบ
ขาวกับสี
เป็นไรลูกไม่
นาที
เขียว
เป็นไร
นาทีหมดแล้วครับ
ดีแล้ว